เมื่อยกเสาเอกเสาโทษนะครับเราจะมีตลกจากเพชรนนตุนนะครับ เฝ้าซื้อพี่น้องซื้อเขาคุ้มปิดมือนี้ เมื่อยกเสาเอกเสาโทษมาต้องซื้ออีกนะครับซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดวันนี้คือเห็นบ้านครูชินลงว่าครูบ่ได้มา อ๋อไอ้วันพรุ่งวันอยู่ที่สมุทรสาครแล้วก็พะเยาไม่ได้ไปนะครับเพราะว่า ศิลปินในค่ายเขาเยอะเนาะเขาก็ต้องสลับสับเปลี่ยนกันไปจะคืนว่าค่ายจะจิ้มจังไหนจังไหนนะครับเพราะว่าศิลปินหลายต้องแบ่งปันกันไปพี่น้องเพราะว่าค่าใช้จ่ายก็สูงนะครับเพราะว่าค่าเสียไปเหมือนทั้งที่ค่ายกับ ค่ายกับค่าใช้จ่ายสูงพี่น้องก็ต้องสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ แมนซื้อบัตรกลุ่มปิดวันนี้นะครับ ได้เบิ้งหอดมือยกเสาเอกเสาโท ไม่ต้องซื้ออีกนะครับ ชอบเพชรนนตุนค่ะ นะครับเราต้องรอดูว่าเพชรนนตุนจะมาในรูปแบบไหน
เสียพญายนมแคบหมูมาเล่นน้ำ จับพญายนมแคบหมูใส่เป็นเสียงเพียวเรื่องสกล
<laughs> อาจจะมีโชว์วงนั่นเลยวันนั้น
ป้าเดี๋ยวขยายเวทีไงมิตรสิเสริมแหนบเวทีให้แล้ว เสริมแหนบเวทีไปเลยค่ะพ่อใหญ่นุ่งแคบหมูมาก
<laughs> พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรเด้อซื้อบัตรมือนี้เนี่ย
หันมันหันพ่อใหญ่นุ่มแคบหมูมานั่นไม่ต้องไม่ต้องขยายเวทีเสริมแหนบอย่างเดียว
แมนบอ
ยานเวทีหัก
<laughs>
ถ้าเต็ปไม่ทันขอยืมเต็ปหน่อยได้ไหม
อยากไปเบิงใกล้บ้านเลยมานะครับแมนวันที่วันที่สิบเอ็ดงานยกเสาเอกเสาโทนะครับพี่น้องโอ้ย อ่ากสิมีมากเหมือนค่ายเขานะครับ ยกค่ายเพชรนนตุนมาเลยก็คือมีอยู่สามชีวิต <laughs> แมนครับแล้วก็เศษ
สี่สี่สี่
สี่บ่
สี่คน
เออสี่คนแล้วก็เศษอีกหนึ่ง
ลืมพยายจมูกเลยจังไหน
ผู้ใดจะบุก
พยายโนด
<laughs>
สู้สู้เต้นเพลงละสู้สู้ละเพลง
เออ ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนเวทีเสียงสีเสียงนะครับ ขนาดไม่ได้แสดงกับหัวแล้ว
นี่ยัง
ฮะ
สั่งปีนโปสเตอร์แม้สั่งเป็นโปสเตอร์เพชรนนตุนมากปีน
ในอันเนี้ย
ปิดแปะ
ไปไม่อยู่
ครับกุญแจอยู่น้ำอ่ะพี่แน็กครับสกาย
ไม่ต้องไป
เป็น เอฟ ซี เพชรนนตุนค่ะ
น่ะเห็นบ่
โอเคเลยนะครับ สำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี เพชรนนตุนเนี่ยอย่าพลาดนะครับ สำหรับผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี เพชรนนตุนเนี่ยต้องเพื่อใจไว้นะครับ
มาน่ะคู่ทิ้งจังว่าเหลือมาเมาดีแท้วันนี้น่ะ
เดี๋ยวเมาเมาไฮก็กระจุก
เป็นยุ่งตั้งเนี่ยเขาสิเปลี่ยนสภาแล้วมัน
พี่วนพี่สายสภาชาติไหม มีป่ะ
บ่มี
โอเค แบนภาษีมือดีกว่า เซิร์ฟแนบเพชรดีมานะ ต้องรอดูนะครับเพชรนนตุนอลังการแน่นอน ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ
เอาไปเสียบ เสียบเรียนด้วย
รอในกลุ่มค่ะ
ของจะเอามาหน้าบอล
วันนี้มีแขกรับเชิญใช่ไหมคะใช่ครับ ค่าบัตรเท่าไหร่พี่หมายถึงว่ากลุ่มปิดหรือว่า หน้างานครับ ค่ากลุ่มปิดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับแต่ว่าถ้าหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ หน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ เอาวีวีมาเล่นด้วยมานะครับเพราะว่าวีวีก็อยู่ในสังกัดเพชรนนตุนนะครับ
คุณยินจัง
อะไร ฮะ ต่อไฟเดี๋ยว ยังไม่แต่งหน้าเลยครับ แต่งแต่งครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวไลฟ์สดรอบอสก่อนเดี๋ยวบอสลงมานะครับ กล้องยางบ่ได้เพราะว่าชาร์จแบตอยู่พี่น้อง นี่นะครับ เดินบ่ได้พี่น้องขออภัยหลายๆเด้อเพราะว่าตอนนี้ ชาร์จแบตอยู่นะครับ นี่ชาร์จแบตอยู่ ว่าจะบ่ซื้อกับอดบ่ได้ตอนนี้ยูริก็แต่งหน้าอยู่นะครับ อันนี้ซีแกม น้องซีแกม มาไหนสนได้เลย